ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาหาคุณพ่อสำเนียงนะครับ ซึ่งก็มี เข้าไปก้อนแล้วหลายช่องแล้วครับเอา ก็มาตามเข้าไปเบิ้งครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับถ้ายังบ่เป็นไก่โลกหลานเฮ็ดให้ได้อครับเด้อ เอาเข้าไปเบิ้งนำกันครับผม
เจ็ดกับหกหกกับเจ็ดอยู่เป็นหลักสิบ หลักหน่วยมันหนึ่ง สอง สาม เอาหกใส่ หกใส่ หกใส่ หกสองไปบ่ได้ตัดหกสามไปบ่ได้เดียวหกหนึ่งตัวเดียว เมื่อหกหนึ่งตัวเดียวตัวใดใส่ เจ็ดกับแปดเป็นหลักร้อย มันได้เจ็ด หกหนึ่ง แปดหก หนึ่ง ตัวนี้คือร้อยคูณร้อย เป็นร้อยคูณร้อยเป็นลงทุนที่ร้อยได้หกหมื่น
อื
มันออกแปดหกหนึ่ง
ม ครับ
เอาความจริงสวัสดีครับ นี่แหละมันเป็นตัวอย่างแบบนี้
โอ้พ่อทำสูตรงวดก่อน
โอ้
เออ
ให้
ก่อน
ตามสูตรมัน
ชม
อืมบาดนี้งวดนี้เนาะพ่อบาดนี้เนาะ
งวดนี้บาดนี้
อ๋องวดนี้นะครับ
อืม
ช็อตเด็ดแล้วครับ
งวดนี้ มันมาได้สองตัวเด้อพี่น้องเอ้ยให้พี่หน้าพวกเอา
งวดก่อน
เพราะมันตัดบ่ออก แปดแล้วก็เป็นหลักสิบ เนี่ย ตัวครับว่ามันตัวใด สี่ ห้า หก
อืม
เมื่อสี่ห้าหกแล้วบาดนี้เด่นตัวเด่นก็ครับ มันคือเก่าเอาเก่าใส่เลย
ครับ
เก่าใส่เลย เก่าใส่เลยไปที่ เมื่อขั้นตัวนี้เก่าบ่มาแปดใส่ตัวนี้เลยครับนี่ สี่ตัวนี้ ห้าตัวนี้ หกตัวนี้ เนี่ยมาสี่ สี่ มันที่มาได้ทำนี่ครับนี่เมื่อเข้ามามันที่เข้าตัวนี้ปุ๊บขั้นแปดมาที่เข้าตัวนี้ปั๊บ ลักร้อยตัวไหน หกหรือเจ็ด เทียบเทียบใส่ไปเลย มันมีแต่ซ้ำนี่เรียกบนข่อย
อืม
มันมีแต่ซ้ำนี่ คือ หกใส่ตัวนี้ ใส่ให้หมดตัวตัวเหรอครับนี่ใส่หมดตัวตัวนี่ คือเจ็ด แปดที หกแปดทีจังซี่นะ
โอ
ครับครับ
้
อืม
ครับครับ
ตัวนี้คือตัวไหนบัดนี้
เก้าสี่
กันมาบ่มาตัว
แปดหกกับ
มัน
อืม
เก้าสี่
มีเท่านี้
สี่กับแปดหก
อืมเอาเจ็ดใส่ตัวนี้เลย
ครับ
แล้วก็เอาหกใส่ตัวนี้เลย เอาหกใส่ตัวนี้เลย เอาเจ็ดใส่ตัวนี้เลย
อื
งวดว่าหันเขาก็ดังเก้าหกสี่เก้านี่ผมบ่เกี่ยวเลยมันบ่เข้าเด็กไป
อืม
บาทนี้แหละมันนี่หักหลังคน
ครับ
นี่เรียกผมมาจังซี่
อืมมัน
เต็มเต็มเลย
อืม
บาทนี้จังซี่เต็มเต็มเลยบาทนี้เมื่อเก้าที่บอกมันสิปึ๊บใส่ตัวนี้ทันทีครับพี่น้องระวังไว้ ผลมาจังซี่เลย
อืม แต่สามตัวมันจะมีตัวนี้เนาะพอเนาะ
อืม หลักร้อยมันคือหกกับเจ็ดงวดนี่
ครับ
ไปจากนี้บ่ได้เด็ดขาดเลย
อืม
เลขมันคำนวณได้จังซี่
ครับ ที่วงกลมนี่ก็คือมัก
ตัวยืนมันคือแปดกับเก้าเมื่อแปดกับเก้านี่ตัวเด่นมันคือเก้าเมื่อเก้ามามันจะเก้าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเท่านี้
ครับ
แล้วขั้นเก้าบ่มามันจะออกแต่แปดแปดที่เป็นห้าเป็นหกเท่านี้หลักหน่วยมันมีแค่ที่ห้าหก
อืม
งวดนี้
ครับ
เมื่อที่ห้าหกหลักร้อยตัวใดหกกับเจ็ดไทยเทียบมันเลย
ครับ
นี่เท่านี้เลขผมว่าหลายเอง นี่เลขล่างงวดนี่ที่ผมให้ว่างหันเจ็ดห้านี่เนาะจำได้เนาะ
ครับ ครับ
เออเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสามเนี่ย มันมาจังสี่บาท สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามแปดสำหรับเลขล่างนี่
อันนี้ล่าง
ตัวเด่นนี่งวดใดเนี่ยงวดนี่ คันบออกตัวนี้ มันใส่ตัวนี้ปุ๊บ มีเท่านี้
อันอันนี้คือล่างใช่ไหมพ่อ
ล่างครับแต่ว่าหันผมบอกล่างนี่เจ็ดหามันไปออกบนบ่เคยมีจักเทียมันไปจังซี่ งวดลงหันไป
อืมมันได้ขึ้นเทิงเนาะ
มันขึ้นเทิง
อืม
เราต้องซื้อเทิงซึ่ง
บอกทุกช่องเลยว่ามาเอาน้ำผมนี่ให้ไปสั่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าไปเลยล่างอย่างเดียวมันออกบนบัด
ซื้อล่าง
ครับ
แล้วเห็นยังไงบัดมันมันไปจังสั่น
อืม
งวดนี้ไปคือจังที่เขียนไว้เด้อหมดทุกคนเด้อ
มันมัน
ครับ
เพราะว่าเลขชุดนี้มันมันพิเศษเลยผมก็ซื้อไว้หลายด้วยเลยนี่
อืม
เนี่ยสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสี่หนักคือสามหกกับสามแปดเด้อ
หนักครับ
เมื่อสามแปดมัน มันมันมันก็มายากอยู่แต่ว่าสูตรมันไปจังซี่
ครับ
ครับ
อันนี้ร่างโดยเฉพาะนี่มันสิมาบ่ใคร
ล่าง
อ๋อเป็นล่างเฉพาะ
คอยบ่ เออร่างโดยเฉพาะงวดนี้คือเกณฑ์คือเก่าเก่าตัวนี้ก็ครบจังซี่ ถ้าเก่าบ่มามันสิมาจังซี่เท่านั้นเลข
ครับ อืม
อันอันอันนั้นบนใช่ไหมพ่อเก้านะครับ
เออนี่อันอันนี้บนชุดนี้บนนี่ชุดนี้
โอ
อ่ะ
ล่างมา
อั
้
นี่ล่าง
นตัวเก้าซี่นี่เอาหกใส่เป็นบ่พ่อ
ครับครับ
เอาหกใส่เอาเจ็ดใส่
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่เออเจ็ดเก้าสี่ก็ได้เพราะหลักร้อยมันมาหกกับเจ็ดงวดนี่
เจ็ดเก้าสี่ก็ได้โอ้
อืม
เอา
มีสี่
บัดนี้อันนี้แปดกับเก้านี่เด้
แปดกับเก้าคือหมายความว่าตัวเด่นมัน
โอ้
ตัวเด่นตัวนี้ตัวนี้คือคือขั้นตัวนี้ตัวนี้บ่มาเก้าบ่มามันสิมาแปดขั้นแปดมามันสิอยู่สี่
อืม อืม
แปดสี่แปดห้าแปดหกคือกันกับตัวนี้
อืมอืมอืม
เพราะหลักหน่วยมันสี่ห้าหกเนี่ยงวดนี้
อืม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 
เมื่อสี่ห้าหกเลย ว่าเด่นเก้าคักว่ามันที่ออกตัวเก้าสี่คักแล้วนี่
ครับ
มันบ่ออกเมื่อเก้าสี่บ่ออกมันสิมาใส่ตัวนี้ปุ๊บ
อืม
โอ้
แปดหกทันทีเลย
แปดหกทันทีเลย
อืม
ครับ อืม
ระวังไว้ตัวนี้
อืม
นี่ตัวหนักมันเลย
ครับ
มันหนักตัวนี้
เอ่อเก้าสี่กับแปดหกเนาะ
เออแปดหก
ครับ
นี่ซุมนี้ก็ซื้อไว้หมดแล้วแต่ว่ามันหึตัวเบาตัวหนักจังซี่นะ
โอ้ครับครับ
อืมมันเป็นสี่แต่ว่าอันนี้นี่ประกันว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่
โอ
อืมซุ่ม
นี่
้
เลขล่างนี่ประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ชุดนี้ เออประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
เลย
อืม
เต็มเลยไป ผู้หันผมถ่ายประกันว่าเจ็ดนี่ ตัวเนี้ย
ครับ
คันบ่มีเจ็ดจะบ่ต้องเก่งเลยบอกลองเทียบไปเจ็ดกับหนึ่ง
อืมอืม ครับ
เมื่อเจ็ดกับหนึ่งมานี่ เอาตัวใดพอเอาตัวเดียวคือเจ็ดประกอบกับตัวใดก็จังซี่ล่ะ
ครับ ครับครับครับ
ก็ยัง เจ้ามาทายมือนั่นล่ะ
อืม ครับครับ
ก็เฮ็ดให้ไปซี่แม่บ่ล่ะ
ครับครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้า
อืม
ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แต่ว่ามันไปบนบัด
โอ้ครับผม
คำนี้แหละมันผิดมันพลาด
อืมมันมันเป็นไปได้เนาะพ่อเนาะ
เออมันเป็นไปได้
เราต้องกันไว้ทั้ง
อืม
แต่ว่าคนที่บ้านเอาไปถือหลายเดียวเจ็ดหาหัน
ล่างทั้งบน
อืมครับ
คือกันทั้ง
โอ้
ถือหลายขนาดเลย
บ้านเลย
เออ
ถือเบิดบ้านเลยบ่พ่อ
มันบ่ถือมันถือแต่ล่าง
โอ
ถามเขา
้
มันถือแต่ล่าง
<laughs> ซื้อแต่หลัง
ห้องตายไป
อืม
ไสก็ได้
อืม
ถ้าซื้อแต่ล่างเขา
เขาถือแต่ล่าง
โอ้ค่ะเฮากันไว้
นี่แหละ
เออ
แน่เนาะบน
เอาพี่หน้าเบิ่ง
ครับ
ล่างเนาะ
เอาหมดเจ้าก็
ครับครับ
วิเคราะห์วิจัยเบิ่งเอาก็เฮ็ดได้ทำนี่
ครับผมครับ
ครับผม
เลขคันบ่มาสุดของข่อยจังซี่บ่ต้องติงเลยเลขของใดก็ได้
อืม ครับครับ
ต้องมาของข่อยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
อืม
อืม
เจ็ดแปดหก
อืม
เขียน
หกแปดหก
เออจังซั่นแหละ
อืม
ปาก
ทำนั่นล่ะ
ตาแดงบ่ได้
แต่ว่าตัวเน้นคือเจ็ดแปดหก
มันมาแล้ว อืมเจ็ดแปดหก
อืมอันนี้ก็ก็สิเป็นหกเก้าสี่
อืมหกเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่ไปสิแหละ
ครับ
ให้เบิ่งเอาเขียนเอาไปเอาเบิ่ง
ดูดูอีกหน้าหนึ่ง
ในหน้า
ใช่แล้ว
อีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่ง
เบิ่งเอาถ้าหากว่าเรียกข่อยบ่คือผู้อื่นก็แต่ถ้าชอบไปบ่ตะกอนจะพอไป
ซื้อเบิดบ้านเลย
ปักปั๊มกับมันหลายแต่ว่า
เนี่ยเอาล่างก่อนเอาล่างสามสามศูนย์เลย
สามเนี่ยข่อยคิดว่ามันสิมาตรฐานอยู่ดอกสามเนี่ย
ไปล่างนี่บ่
เออหน้าล่าง
อืม
พ่อสำเนียงเนาะ
พ่อสำเนียง
อืม
เข้ามากี่งวดแล้วพ่อ
สิบก็หมดแล้ว
โอ้โธ
ไอ้สุดมัน
สิบกว่างวดแล้วครับ
น้ำเสียเริ่มแล้วเริ่มแรกเนาะ เริ่มแรกเนี่ยคนไทยกลุ่มนั้นล่ะเพิ่นมาว่าเรียกเจ้าเขาอยู่เทียออกแต่น้ำเสียแต่เป็นหยังว่าซั่น
บนนี่สิเป็นเก้าสี่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนี่บ่
อืม ว่าเนี่ยเลยเพิ่นเพิ่นเลยมา เพิ่นเลยมาก็เลยทายเอาตัวไหนเรียกว่าซั่น
อืม
เพิ่นมาทายเอาจังซี่ล่ะก็เลยบอกเพิ่นว่าสามเจ็ด สามแปด สามเก้าเด้อซั่น
อืม
บอกแต่โดดๆจังซี่ล่ะมื้อมื้อสุดท้ายมื้อที่ออกมาบอกเพิ่นเจ็ดสามเดียวๆมาแล้วออกเจ็ด สามเจ็ดกับ สามแปดเดียวโอ้เจ็ดสามกับ สามแปด
ครับ
ก็ให้เงินมาหลายเติบอยู่งวดที่แรก
อืม
แต่ว่าก็บ่หวังเอาน้ำเพิ่นดอกบ่ให้ว่าให้เล่นกับว่านั่นเอาวิเคราะห์วิจัยเบิ่งเลขชุดเนี่ย
ครับ
น่าติดตามมันเลขคำนวณบ่มันเลข ฝันบ่มันเลขอิหยังเลขคำนวณหมด
เขียนใหม่เขียนใหม่
บวกลบคูณหารลงมามันได้จังซั่น
เอากระดาษรองก่อน ซึมครับ
ผู้ใดมีเงินหลายเล่นเลขวิ่งได้นะ เล่นเลขวิ่งได้เลย
ขายหน้ามาเล่น
อืม เงินบ่เท่าก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปรับแล้วก็สิซื้อเลยคือเก่าแหละ ซื้อลอตเตอรี่อยู่เฮียน
ต่อทุนต่อทุนครับ
รับเจ็ดร้อยถือว่าเจ็ดใบรวด
อันนี้ผมจำไว้ให้พ่อเลยนี่
ครับ
นี่ผมเสียไว้จำไว้ให้พ่อแต่บ่ได้ให้พ่อเดี๋ยวผมเสียไว้ <laughs> แต่ซื้อไว้ให้แล้วอ่า
ครับ
สองใบ
สามหนึ่ง สามสอง สามสี่
เพราะมันเป็นเลขรถของเจ้าของ
สามแปด
มีคันไหนออกคันนั้นบ่ทันออกอยู่
อืม
แต่รถไปไว้นี่แหละ
อันนี้เป็นเลขรถของผมนี่นี่ของผม
ครับ
สามสี่กับสามหกนะโบ
นะครับ
เลขหกนะ
แปดสี่
หืม
อืม
เลขหกนี่ที่วงกลมไว้เนี่ย
ใช่ เลขหกสิ
เออ
เอาเขาก็เขียนเลขศูนย์
สามหกวงกลมเลย
สี่เก้าสี่
เขียนเป็นเลขศูนย์บ่
อืม
อืม
วงกลมนี่คือมั่นใจเก้าสี่
อืม อืม
อืม
แปดหก
อันเก่าสี่บ่มาไม่ออกแปดหก
อืม
อืมนั่นล่ะ มีสองตัวเท่านั้น
มาไทย
น้องซื้อแล้วเรียงได้สิแม่นตัวใด พ่อมักตัวใดเป็นพิเศษ
ผมมักตัวที่ผมว่องไวผมซื้อแล้ว
เก้าสี่แปดหก สามหนึ่งสามหก สามแปด
นี่เท่านั้น เลขผมให้ไปหมดทุกตัวเลย
เก้านี่จังไดก็มาบน
เก้ามาบนครับเก้ากับแปดมาบน คันเก้าบ่มากับแปดมาแปดก็ได้จังซั่นนะครับ แต่ทำนั้นบ่มีหลายจักเม็ดเลขผมเฮ็ดออกมา
อืม แปดหก
อืม มันบ่หลายตัว
เก้าหกแปด
เอาไปคำนวณเบิ่งไปเบิ่งเอาเบิ่งว่ามันสิมาคือของเพิ่นบ่บ่บ่เกี่ยวกับของผู้อื่นเด้ นั่นเขาเจ้าซื้อสี่เก้าเก้าสี่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
อยู่แถวนี้ อันคลิปอันเดือน
อืม
อืม
เนี่ยเรียกผมมันบ่ไปจังซั่นบัดมันเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าไปพี่
ครับ อืม
อืม
แล้วแต่ซื้อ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 รถ
แม่น
บางบางหนึ่งเรียนมา คำคำเนี่ยมือสิเรียกสิออกบ่อื่นมันมาเขียนเอา
เอามาแม่เอาไป
เจ็ดสามเจ็ดห้ามันก็ได้สามหมื่นพุ่น บาทมันไปเขาเรียกมันฝันอยู่แล้ว
อืม
ก็ไปคืนเอาครับ
อืมผู้น้ำน้อยแล้ววะติ
มันเจ็ด บ่ตัวน้อยๆได้จักหมื่นบ่
บ่พอน้ำน้อยแล้ววะติเพิ่นมาเมื่อ
เออเออเพิ่น พอเราหน่อยเราเขียนมาให้อยู่เด้อ เขียนเรียกมาให้อยู่ ไปหาเราหมดเท่านี่จักสิแม่นบ่แม่นเขาบ่ฮู้จัก
เดี๋ยวละ ติ อืมแต่ว่า พ่อสิพาไปหาเราบ่
บ่บ่ไปมันมันไปทางใดระบุมันไปหน้ามันหนีไปไสบ่เห็นเนี่ยเลขพ่อน้ำน้อย
อืม อืม
หกประตูให้ซื้อเลยนี่
อืมแต่ว่าก็ต้องได้ไปหาเราเลยป่ะ
ฮะ
ได้ไปหาเรา
เนี่ยเลขพ่อน้ำน้อยมือที่แรก
ของเราของเราแม่นดีป่ะ
เราฝันเอาดิ
อ๋อเราฝันเอาพ่อน้ำน้อย
อืม มือที่แรกก็พวกเฒ่ามาบอกว่าสองหนึ่งหนึ่งมันขึ้นมันเขามาเขียนให้เลยนี่แปดห้าหกนี่
อืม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 เมื่อคืนนี่ติ
เอามาขึ้นนี่
ตอนตอนนั้นเราให้มาหกตัวเดียวเนาะ
เออให้มาหกตัวเดียว เลขห้าหกผมผมเป็นเส้นบาทขั้นแปดหกมันไม่ได้อยู่นี่
อืม
แปดหกได้แต่ห้าหกบ่ได้ บ่ได้หลายที่เลข น้อยสำนีแล้ว
น้องไทยวันเดี๋ยวโทรสัมภาษณ์เพิ่นได้บ่เดี๋ยวดู
สักสองหนึ่งหนึ่ง
ฟันธง
ตรงเด็กบ้านคุณ
เขียนไว้ลองเบิ่ง
แต่ว่าก็ต้องไปหาเราอ่ะ
อืม
อ่ะ
โทรดูพ่อ
เดี๋ยวจะโทรแป๊บนึงก่อน ต้องไปบรรยากาศบ้านแกด้วย
อืม
อืม
เพราะว่าคลิปแต่ละคนให้เฮาสิก็บ่อยากทำบ้านหลังหนึ่งเป็นหลังหนึ่งนะเฮาสิอืม
เออแม่นอยู่
เฮาสิทำบ้านหลังเดียวเลย
โอ้ว่าก็หาตัวใดก็แม่น
ครับก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อสำเนียงนะครับ ครับสำหรับตัวเลขของ แนวทางของคุณพ่อสำเนียงก็ขึ้น แบบนี้ได้ครับเด้อ แปดเก้าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกครับ คุณพ่อก็เน้นที่เก้าสี่ แปดสี่แปดห้าแปดหก นะครับ ส่วนสามตัวก็คือหกสามหกสี่ เออหกหกแปดสี่ขอประทานโทษครับหกแปดสี่ เจ็ดแปดหกนะครับคุณพ่อก็เน้นอยู่ที่เจ็ดแปดหกนะครับเด้อ ส่วนล่างก็คือ สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสี่ สามหกสามแปดเน้นที่สามหกกับสามแปดนะครับก็เลขหลายตัวซื้อๆครับแต่ว่า คุณพ่อเพิ่นก็ตัดออกมาให้แล้วก็คือบนก็คือเก้าสี่ แล้วก็ แปดหกนะครับก็คือเน้นที่เจ็ดแปดหก ส่วนล่างก็คือเน้นที่สามหกแล้วก็สามแปดได้ครับเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านตัดสินใจให้ดีครับก่อนที่จะลงทุนซื้อนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้แน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการไทยทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม